ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ในวันก่อนอาตมาก็ได้นำเรื่องของพระเจ้าเนมิราชนะซึ่งเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเนี่ย สมัยที่พระองค์ทรงเป็นพระโพธิสัตว์โยมเป็นผู้ที่บำเพ็ญคุณงามความดีมากจนกระทั่งท้าวสักกะ รับสั่งให้มาตรีเทพบุตรเนี่ยนำรถมารับพระองค์ให้จาริกไปเทวโลกนะ เพื่อที่จะได้ไปชม สวรรค์ แล้วก็พวกทวยเทพทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะเห็น พระเจ้าเนมิราช มาตรีเทพบุตรก็ได้นำเวชยันตรถมารับ พระเจ้าเนมิราชแล้วก็ก่อนที่จะ ขึ้นไปถึงสวรรค์เนี่ย ก็ได้พาพระเจ้าเนมิราชซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยไปดูสถานที่อยู่ของ สัตว์ผู้ทำบาปทำกรรมเอาไว้โดยเฉพาะนรกคุ้มต่างๆนะโยมที่ญาติโยมได้ฟังไปเนี่ยพูดถึงนรก กองขุม ที่สัตว์เหล่านั้นทำกรรมเอาไว้คือไปด่าว่าผู้มีศีลโยมไปด่ากระทบผู้มีศีล จะต้องถูก ตี ด้วย ท่อนเหล็กอะไรมากมายที่ญาติโยมได้ฟังไปนะ ทีนี้ญาติโยมมาฟังต่อข้อความจะเป็นอย่างไรโยม มาตรีเทพสารถีขับรถไปข้างหน้า นายนิรยาบาลทั้งหลายทิ่มแทงสัตว์นรกด้วยอาวุธอันลุกโพลงสัตว์นรกเหล่านั้นก็ล้มลงในหลุมฐานเพลิง เมื่อสัตว์นรกเหล่านั้น จมอยู่ในหลุมฐานเพลิงเพียงเอว นายนิรยาบาลก็เอากระเช้าเหล็กใหญ่ กระเช้าเหล็กใหญ่โยมนึกถึงภาพนะ ตักถ่านเพลิงโปรยลงบนศีรษะของสัตว์นรกเหล่านั้นโยมขยับเขยื้อนหนีไปไหนไม่ได้เลยนะเพราะถูกฝังโยม ถูกฝังอยู่ในหลุม เพียงแค่เอวนะ สัตว์นรกเหล่านั้นไม่อาจรับถ่านเพลิงก็ร้องไห้มีกาย ไฟไหม้ทั่วดิ้นรนอยู่ พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัส คาถาว่า สัตว์เหล่าอื่นร้องไห้มีกายไฟไหม้ทั่วดิ้นรนอยู่ ในหลุมฐานเพลิงความกลัวปรากฏแก่เราเพราะเห็นกิริยานี้ ดูก่อนมาตรีเทพสารถี เราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงมาร้องไห้ดิ้นรนอยู่ในหลุมฐานเพลิงนี้ มาตรีเทพสารถีอันพระเจ้าเนมิราชตรัสถามแล้วได้ ทูลพยากรณ์วิบาก ของเหล่าสัตว์ผู้ทำบาป ผู้ทำบาปตามที่ได้ทราบว่า สัตว์นรกเหล่านี้ ยังหนี้ให้เกิด เพราะสร้างพยานโกง เหตุแห่งทรัพย์ของประชุมชนยังหนี้ให้เกิด แก่ประชุมชนมีกรรมหยาบช้าทำความชั่ว จึงมาร้องไห้ดิ้นรนอยู่ในหลุมฐานเพลิง พระเจ้าค่ะโอ้โหโยมอันนี้ก็คือว่า อืม เป็นหนี้แล้วไม่ยอมใช้นะโยมนะเป็นหนี้ไม่ยอมใช้ยังไม่พอเวลาเขาฟ้องศาลก็ เรียกว่า หาพยานโกงมาเข้าข้างตัวเองนะจนทำให้เจ้าของทรัพย์เขา อ่าไม่ได้ทรัพย์คืนอย่างนั้นแต่โยมพวกนี้มีนิสัยไม่ดีนะโยมนะเป็นหนี้แล้วไม่ยอมใช้เนี่ยก็จะต้องมาตกนรกขุมนี้แหละ ก็ฟังเอาไว้ก็แล้วกันนะโยมเนี่ย อันนี้มาตรีเทพสารถีก็ขับรถไปข้างหน้า คือดูขุมนี้แล้วก็ดูขุมต่อไปอีกโยม เหล่าสัตว์ถูกนายนิรยาบาลที่น่ากลัวจับเอาเท้าขึ้นบนเอาศีรษะ ลงล่างโยนไปตกในหม้อโลหะอันร้อนแรง พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสว่าหม้อโลหะใหญ่ ไฟติดทั่วลุกโพรงโชติช่วงย่อมปรากฏความกลัว ความกลัวย่อมปรากฏแก่เรา เพราะได้เห็นความเป็นไปนี้แน่มาตรีเทพสารถีเราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงตกในโลหะกุมพีนรกนรกกระทะทองแดงโยม นะ มาตรีเทพสารถีทูลพยากรณ์พระดำรัสถามตามที่ทราบวิบาก แห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่าสัตว์เหล่าใดเป็นผู้มีบาปธรรมเบียดเบียนด่ากระทบสมณะ หรือพราหมณ์ผู้มีศีลสัตว์เหล่านั้นมีกรรมหยาบช้า ทำ กระทำ บาปกรรมแล้วจึงตกในโลหะกุมพีนรก อืมอันนี้ก็โดนอีกโยมนะพวกที่ด่าพระด่าเณรด่าผู้มีศีลสมณพราหมณ์เนี่ย มีนะโยมนะปัจจุบันเนี่ยมีคนด่าพระ บางทีคนในศาสนา คนในศาสนาพุทธเองก็ด่าพระบางทีคนในศาสนาอื่นก็ด่าพระ นี่โยมตกนรกขุมนี้แน่ๆนะ ถ้ายังไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ย ทีนี้ข้อความต่อไปโยมมาตรีเทพสารถีขับรถไปข้างหน้านายนิรยาบาลเอาเชือก ลุก เอาเชือกเหล็กลุกโพรงผูกคอสัตว์นรก ให้ก้มหน้าดึงขึ้นมาตัดคอให้ชุ่ม ในน้ำร้อนแล้วโบยตีพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัสถามว่า นายนิรยาบาลผูกคอสัตว์นรกด้วยเชือกเหล็กลุกโพรงแล้วตัดศีรษะโยนลงใน น้ำร้อนความกลัวเกิดแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ดูก่อนมาตรีเทพสารถี เราขอถามท่านสัตว์เหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงมีศีรษะขาดนอนอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชนสัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกมีบาปธรรมจับนกมาฆ่าอ้าวโยมนี่นะชาติก่อนเราคงจะเคยฆ่านกมานะโยมนะ ชาติหน้าถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่โอกาสที่จะฆ่านกนายพรานนกจับนกมาฆ่านี่ก็มีอีกโยมนี่แหละโทษฐานทั้งการเกิดในวัฏสงสารต้องสร้างบาปสร้างกรรม ก่ออภิสังขารที่เป็นอปุญญาภิสังขารมากมายโยม ไม่เกิดได้ดีที่สุดนะโยมนะ สัตว์เหล่านั้นมีกรรมหยาบช้ากระทำบาปจึงมีศีรษะขาดนอนอยู่เนี่ยเพราะว่าคงจะไปฆ่านกตัดคอนกคอปลาคอไก่นะโยม มาตรีเทพสารถีขับรถต่อไปได้ยินว่าในประเทศนั้นมีแม่น้ำ มีน้ำเจิ่งน่ารื่นรมไหลอยู่โดยปกติ สัตว์นรกไม่อาจจะทนความกระหายเพราะความเร่าร้อนด้วยเพลิงจึงเดินย่ำแผ่นดินโลหะลุกโพลง ลงสู่แม่น้ำนั้น อืมอันนี้ทำให้นึกถึง เรื่องของ กฎแห่งกรรมที่ ท่านอาจารย์ อุบาสกทอเลียงพิบูลได้เรียบเรียง ความฝัน อันแปลก ความฝันอันแปลกประหลาดของ โยมคนหนึ่งนะโยมนะ ฝันคล้ายๆกับจริงโยมนะกึ่งจริงกึ่งฝันนะโยมว่า เห็นหมู่ เห็นหมู่สัตว์นรกนี่แหละดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวนี่เดินเป็นแถวยาวเหยียดจนสุดลูกหูลูกตานะ แต่ว่าเป็น รูปร่างดำๆทะมึนทะมึนนะโยมนะ เดินกันมากมายขวักไขว่ เข้าไปนะที่ภูเขาถ้ำมืด นะ ขณะที่เดิน ขณะที่เดินมาที่ปาก ถ้ำภูเขามืดเนี่ย ไอสัตว์พวกนั้นเปรตพวกนั้นก็จะกระโดด ยงยงกระโดดกระโดดขึ้นนะ ก็ถาม ถามโยม เทวดาเทวดาที่มารับมารับท่านไปในความฝันนี่ว่าทำไมเขาต้องกระโดดด้วยกระโดดด้วย เทวดา ท่านนั้นก็ได้บอกว่าเนี่ย ข้างล่างมันเป็นไฟมันร้อนแผ่นดินน่ะมันร้อนไอ้พวกสัตว์ที่กำลังเดินไปเนี่ยก็ ร้อนเท้าไม่สามารถที่จะเดินไปตามปกติได้ต้องก็เยอะกระโดดนะ กระโดดไปเดินไปกระโดดไปเดินไปเนี่ยอืมโยม นึกถึงความฝันคล้ายๆตรงนี้เลยนะโยมนี่ ตรงนี้ที่บอกว่าเนี่ย เดินย่ำแผ่นดินโลหะเนี่ยแผ่นดินเหล็กนะ ลุกโพลงไปสู่แม่น้ำนะแต่ในในความฝันนั้นเดินเข้าไปสู่ปากถ้ำโยม คงจะคนละขุมกันโยม ทันใดนั้นเองฝั่งน้ำทั้งสองก็ลุกโพลงทั่ว น้ำควรดื่มก็กลายเป็นแกลบ และใบไม้ลุกโพลง สัตว์นรกไม่อาจจะทนความกระหายก็เคี้ยวแกลบ และใบไม้อันลุกโพลง แสดงว่าความหิวนะโยมความหิวความกระหายเนี่ยจะทรมานขนาดไหนโยมเนี่ย แกลบและใบไม้นั้นก็เผาสรีระ ทั้งสิ้นออกทางส่วนเบื้องต่ำสัตว์นรกไม่สามารถจะอดกลั้นทุกข์นั้นก็ประคองแขนทั้งสองร้องไห้ พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัสถามว่าอันนี้ข้อความก็คล้ายๆกับใน ข้อความที่โยมได้ฟังมานะอาตมาก็จะขออ่านตรงนี้เลยว่าเพราะกรรมอะไรนะ ทีนี้ สัตว์เหล่าใดมีการงานไม่บริสุทธิ์นะ ขายข้าวเปลือกแท้ เจือด้วยข้าวสาลีอ่ะเจือเจือด้วยข้าวลีบ แกลบแก่ผู้ซื้อ เมื่อสัตว์เหล่านั้นมีความร้อนยิ่งเพราะความร้อนแห่งไฟกระหายน้ำจะดื่มน้ำน้ำจึงกลายเป็นแกลบไป พวกพ่อค้าโกงโยมพวกเห็นแก่ได้พวกนายทุนที่ ขี้เหนียวโยมเห็นแก่ได้เนี่ย หรือว่าพวก พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนี่เห็นแก่ได้ในเล็กน้อยนะเอาข้าวเปลือกผสมแกลบโยม เอาข้าวเปลือกผสมแกลบต้องการให้มันมีน้ำหนักนะ มันมีบางคนนะเอาแกลบเนี่ยไปคลุกคลุกกับ ดินแดงซึ่งผสมน้ำโยมดินแดงผสมน้ำเป็นเป็นโคลนละเอียดนะโยมเป็นโคลนละเอียดเนี่ยเอาดินแดง ไปประเทกับแกลบก็ผสมกันคลุกเคล้ากันไปนะ ให้มองเหมือนกับว่า อ่าเป็นเมล็ดข้าวสาลี มันก็มีน้ำหนักขึ้นโยมก็เอาไปเทรวมกันกับข้าวเปลือกอยากได้น้ำหนักเยอะ เนี่ยการกระทำอย่างนี้ก็มีอยู่นะพวกนี้จะต้องมา ตกนรกขุมนี้นะโยม น้ำต้องกลายเป็นแกลบ แล้วก็กินเข้าไปก็ ไม่ ตับไตไส้ปอดได้รับความทุกข์ทรมานเพราะตัวเองเป็นคนเห็นแก่ได้นะโยมนะ ต่อมาเป็นอย่างไรโยม มาตรีเทพสารถีขับรถต่อไป นายนิรยาบาลทั้งหลายล้อมเสา เหล่าสัตว์นรก นายในนิรยาบาลนั้นเหมือนนายพรานล้อมฝูงมฤคในป่าไว้ น่าสงสารเนื้อนะถูกนายพรานสี่ห้าคนล้อมไว้หาทางหนีไม่ได้ ยังไงยังไงก็ตายแน่โยมเนี่ย เนื้อในป่านะโยมสัตว์นรกนี่ก็เหมือนกันนะ นายนิรยาบาลก็จะล้อมไว้ไม่มีที่หนีโยมแล้วทิ่มแทงข้างทั้งสอง แห่งสัตว์นรกเหล่านั้นด้วยอาวุธต่างๆมีเครื่องประหารคือลูกศรเป็นต้น ร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นปรากฏเป็นช่องปรุไปหมดเหมือนใบไม้แก่ฉะนั้น พระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นเมื่อจะตรัสถามมาตรีเทพสารถี จึงตรัสคาถาว่า นายนิรยาบาลแทงข้างทั้งสอง แห่งสัตว์นรก พระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นเมื่อจะตรัสถามมาตรีเทพสารถีจึงตรัสว่านายนิรยาบาล แทงข้างทั้งสองแห่งสัตว์นรกผู้ร้องไห้อยู่ด้วยลูกศรหอกโตมอนความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ ดูก่อนมาตรีเทพสารถีเราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงถูกฆ่าด้วยหอกนอนอยู่ เทพ มาตรีก็ได้ตอบว่าสัตว์เหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกเป็นผู้มีกรรมไม่ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ คือลักขโมยนะโยมนะคือธัญชาติลักข้าวเปลือกเขา ข้าวเปลือกข้าวโพดทั้งหลายว่างั้นแต่โยมพืชผักสวนครัวนะ ทรัพย์เงินทองแพะแกะปศุสัตว์และกระบือมาเลี้ยงชีวิตสัตว์เหล่านั้นเป็นผู้มีกรรมหยาบ ช้าทำบาปจึงถูกฆ่าด้วยหอกนอนอยู่ คนที่มีนิสัยชอบลักขโมยโจรปล้นทั้งหลายก็มีอยู่เหมือนกันโยม โจรลักรถปล้นรถอะไรพวกนี้นะ พวกนี้โดนแน่ๆเลยนะโยมเนี่ย มาตรีเทพสารถีขับรถต่อไปแสดงนิรยาบาล แสดงนิรยาบายอื่นอีกนายนิรยาบาลผูกคอสัตว์นรก ในนรกนั้นด้วยเชือกเหล็กลุกโพลงใหญ่คร่าตัวมาให้ล้มลงบนแผ่นดินลุกโพลงเที่ยวทุบตีด้วยอาวุธต่างๆพระเจ้าเนมิราชเมื่อจะตรัสถามจึงตรัสคาถาว่า สัตว์นรกเหล่านี้นายนิรยาบาลผูกคอไว้เพราะเหตุอะไร ยังพวกอื่นอีกพวกหนึ่ง อันนายนิรยาบาลตัดทำให้เป็นชิ้นๆนอนอยู่ความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนี้ดูก่อนมาตรีเทพสารถี เราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ทำบาปอะไรไว้จึงถูกทำให้เป็นชิ้นๆนอนอยู่ สัตว์นรกเหล่านี้เคยเป็นผู้ฆ่าแกะฆ่าสุกรฆ่าปลาคั้นฆ่าสัตว์ของเลี้ยง กระบือ แพะแกะแล้ววางไว้ในร้าน ที่ฆ่าสัตว์ขายเนื้อเป็นผู้มีกรรมหยาบช้าทำบาปจึงถูกตัดเป็นชิ้นๆนอนอยู่ โอ้พวกเพชฌฆาตนะโยมนะพวกที่มีอาชีพในการฆ่าสัตว์เลี้ยงชีพลงฆ่าสัตว์เนี่ย รับไปเต็มๆนะโยมนะนรกขุมนี้นะ เขาไม่รู้หรอกโยมเพราะมัวแต่ทำมาหากิน ไม่รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า ลักษณะอย่างนี้มีอยู่ไม่รู้ว่านรก อบายภูมิที่จะ รองรับการกระทำกรรมชั่วของตัวเองนะมีอยู่นะเห็นแก่เงินเห็นแต่เห็นแก่กิน เห็นแก่ธุรกิจโดยไม่นึกสงสารสัตว์ ที่เขารักชีวิตของเขาไปเอา ตัวเขามาฆ่านะ เลือดเขาก็เป็นสีแดงเหมือนกับเรานะตับไตไส้ปอดของเขาก็มีรูปร่างเหมือนกันกับเราเนี่ยเขาก็รัก หวงแหนอวัยวะชีวิตของเขาเหมือนกันแต่คนเหล่านี้ไม่เคยคิดโยมคิดแต่จะเอากำไร คิดแต่จะเอามากินเนี่ยโยมนะคงจะต้องตกนรกขุมนี้เป็นแน่โยม โยมเคยดูภาพสารคดี ที่เขาทำชีวิตที่ล่ำให้เนี่ยอือหือโยม คล้ายๆกับตรงนี้เลยนะ ที่ว่าโลงฆ่าปลาโลงฆ่ากบโลงฆ่าไก่โลงฆ่าหมู โลงฆ่าวัวโลงฆ่าควายนะ เนี่ยพวกนี้โยมเห็นแก่ได้ ไม่สงสารสัตว์เลยจึงมาประกอบอาชีพนี้ถ้าบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย ก็จะเลิกประกอบมิจฉาอาชีวะอย่างนี้โดยสิ้นเชิงนะซึ่งหลายตัวอย่างในสมัย พุทธกาลที่ประกอบอาชีพชาวประมงบ้างชาวเป็นคนฆ่าสัตว์บ้างเนี่ย หรือว่าเป็นนายพรานเนื้อบ้างพอได้ฟังธรรมะ บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยเขาก็เลิกประกอบอาชีพนี้เลยนะโยมนะเป็นผู้ที่มีศีลห้าที่บริสุทธิ์เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องมาตกนรกอย่างนี้แต่พวกเราถ้ายังไม่ตรัสรู้เป็นพระ อริยบุคคลนี่โอกาสที่จะมายินดีในความชั่วประกอบอาชีพที่เป็นมิจฉาอาชีวะเบียดเบียนผู้อื่นอย่างนี้ก็มีอยู่ และโอกาสที่จะต้องมาเสวยกรรมในนรกซึ่งมีความทุกข์ทรมานอย่างนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน นี่แหละโยมโทษของการเกิดมานะโยมเนี่ย อันนี้โยนให้โทษของการเกิดนะโยมนะถ้าไม่เกิดมาก็ไม่ต้องมาทำบาปกรรมไม่ต้องมาทำธุรกิจ ไม่ต้องมาเลี้ยงดูชีวิตหรือว่าญาติสนิท ลูกหลานอะไรก็ไม่ต้องมาเลี้ยงโยมที่เรามาอ้างว่าต้องเลี้ยงดู ภรรยาพ่อแม่ลูกหลานกรรมกรนี่ถ้าไม่ทำไม่รู้จะเอาอะไรมากินเอาอะไรมาเลี้ยงเขา แม้เราจะอ้างอย่างนี้แต่นรกก็ดีนายนิ นายนิรยบาลก็ดีเขาไม่ได้ฟังคำกล่าวอ้างของเรานะ ไม่มีการแก้ตัวใดๆ ไม่มีการสารภาพผิดใดๆว่าจะต้องลดหย่อนผ่อนโทษในนรกนะโยมนะ แต่จริงเรื่องนี้พระองค์ก็ทรงแสดงไว้ ละเอียดนะว่า ของการเรื่องของการไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษเนี่ยพระองค์ทรงอุปมาไว้ดีนะว่าพระราชาจับ โจรผู้กระทำผิดเนี่ย โจรผู้กระทำผิดจะมาอ้างว่าผมทำโจรกรรมเพราะต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ต้องเลี้ยงดูลูกนี่พระราชาจะ ลดหย่อนผ่อนโทษให้หรือเปล่าก็ไม่มีนะไม่ได้เกี่ยวกันเลยโยมถ้าผิดกฎหมายบ้านเมืองก็คือผิดนะจะมาอ้างยังไงก็คือผิด ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนกันโยมในนรกเนี่ย ยิ่งเป็นนรกด้วยแล้วเนี่ย ก็หมดสิทธิ์ที่จะไปต่อรองนะ มาตรีเทพสารถีขับรถต่อไปแสดงนิรยบายอื่นอีกพระเจ้าเนมิราช ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกเหล่านั้นเคี้ยวกินมูดและคูด เมื่อจะตรัสถาม มาตรีเทพสารถีจึงตรัสคาถาว่า ห้วงน้ำนี้เต็มด้วยมูดและคูดมีกลิ่นเหม็นไม่สะอาด เน่า ฟุ้งไปคล้ายๆคูถนรกที่โยมฟังมาในวันก่อนนะ สัตว์นรกมีความหิวครอบงำก็กินมูดและครูดนั้นความกลัวปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้นดูก่อนมาตรี เทพสารถีเราขอถามท่าน สัตว์นรกเหล่านี้ ได้ทำบาปกรรมอะไรไว้จึงมีมูดและคูดเป็นอาหาร มาตรีเทพสารถีทูลถวาย พยากรณ์พระดำรัส ถามตามที่ทราบวิบากแห่งสัตว์ผู้ทำบาปทั้งหลายแด่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบว่า สัตว์นรกเหล่าใดก่อทุกข์เบียดเบียนมิตรสหายประทุษร้ายมิตรอกตัญญูโยมต่อผู้มีคุณตั้งมั่นอยู่ในความเบียดเบียนผู้อื่นทุกเมื่อ สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าเป็นพาลประทุษร้ายมิตรจึงต้องกินคูดและมูดนะ นี่โยม ต้องกินคูดและมูดนะอาหารก็เป็นมิตร แต่ ผลของอาหารก็คืออุจจาระโยม ทีนี้มิตรก็ให้คุณแก่เราถ้าเราไปประทุษร้ายเราก็ต้องกินอุจจาระตัวเองกินคูดตัวเองนะ แต่ตอนนี้คูดของนรกมันคงจะเหม็นเน่ามากมายกว่าคูดตัวเองในชาตินี้เป็นหลายร้อยหลายพันเท่าแหละโยม ทีนี้ มาตรีเทพสารถีก็ขับรถต่อไปในนรกอื่นๆสัตว์นรก เหล่านี้อันความหิวถูกต้องไม่อาจจะอดกลั้นความหิวได้ จึงทำเลือดและหนองเป็นก้อนๆเคี้ยวกินพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัสถามว่า ห้วงน้ำนี้เต็มด้วยเลือดและหนองอือคล้ายๆเป็น เป็นท่อระบายน้ำทิ้งซึ่งเป็นคลองของโรงฆ่าสัตว์นะโยมนะ โรงฆ่าสัตว์มันจะมีท่อระบายน้ำทิ้งนะ คลักไปด้วยน้ำหนองกลิ่นเหม็นของ ของ สิ่งโสโครกปฏิกูลที่เป็นของเหลือจากการล้างนะโยมเนี่ยไม่สะอาดเน่าฟุ้งไป สัตว์นรกถูกความร้อนแผดเผาแล้วย่อมดื่มเลือดและหนองกินความกลัวย่อมปรากฏแก่เราเพราะได้เห็นความเป็นไปนั้น ดูก่อนมาตรีเทพสารถีเราขอถามท่านสัตว์นรกเหล่านี้ได้ทำบาปอะไรไว้ จึงมีเลือดและหนองเป็นอาหาร สัตว์นรกเหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษยโลกฆ่ามารดาบิดาและพระอรหันต์ชื่อว่าต้องปราชิกใน ขี้เพศนะเป็นปราชิกในความเป็นโยมว่างั้นแต่โยม สัตว์นรกเหล่านั้นมีกรรมหยาบช้าทำบาปจึงมีเลือดและหนองเป็นอาหารโอ้แสดงว่า อันนี้อาจจะเบานะไม่เหมือนในที่อื่นจะกล่าวไว้ถึงว่าบุคคลที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์เนี่ยมักจะไปสู่เวจีมหานรกนะ แต่ในตรงนี้เนี่ย มากิน น้ำเลือดน้ำหนองเป็นอาหารโยม โยมอาตมาอ่านมาถึงตรงนี้เวลาก็จวนจะหมดลงแล้วนะเรื่องนรก ที่เป็นทุกข์ขนาดไหนนี่ก็ยังไม่จบอีกนะโยมเนี่ย โยมคงจะต้องฟังต่อไปอีกสักวัน ว่าการเกิดในอบายภูมิเป็นทุกข์อย่างไรโยมเนี่ยแหละโทษฐานที่พวกเราเวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสาร ก็ต้องมาทำบาปทำกรรมให้ตัวเองต้องไปชดใช้กรรมที่ตัวเองทำไว้โยม การไม่เกิดจึงดีที่สุดโยมพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมี ไม่ต้องมีบาปกรรมที่จะต้องมาทำไม่ต้องมีนรกที่จะต้องไปเสวยนะ พ้นจากทุคติแล้วก็สุคติ จะพ้นจากทุคติแล้วก็พ้นจากทุคติแล้วก็สุคติได้ก็ต้องเจริญสมถะหรือวิปัสสนาโยมตรัสรู้อริยสัจสี่ จึงจะพ้นจากทุคติได้นะ ส่วนการจะ ตรัสรู้อริยสัจสี่ก็ต้องเจริญสมถะหรือวิปัสสนาซึ่งญาติโยม ก็ให้ติดตามรับฟังตอนที่ว่าด้วยมรรคอริยสัจนะโยมนะอริยสัจข้อที่สี่สุดท้าย เป็นข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์หรือข้อปฏิบัติเพื่อที่จะให้ตรัสรู้อริยสัจสี่ อาตมาก็จะนำมาบรรยายในโอกาสต่อไปเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร